สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องออยมี่พาลุยนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาที่ตลาดสำเพ็งค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 5:45 น.นะคะ เราจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดมืดสำเพ็งค่ะ สำเพ็งก็แค่ปากซอยค่ะ เพราะว่าเรามากับเจ้าออโต้3คันนี้ เป็นรถไฟฟ้าจากบ้านเรานะ ใช้แบตเตอรี่มาเพียง 9% เท่านั้นเองค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินเล่นตลาดมืดสำเพ็งกันนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ รถเราล็อกเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบเนอะว่าสำเพ็งเนี่ยเขามีตลาดมืดกันด้วยนะคะทุกคน ซึ่งตลาดมืดในสำเพ็งเนี่ยเขาก็จะเริ่มขายกันตั้งแต่หลังเที่ยงคืนยันถึงตี 5ของวันรุ่งขึ้นเลยค่ะทุกคน อันนี้เรามาจอดรถในซอยสำเพ็งนะคะ ในหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเคยมาตลาดสำเพ็งในช่วงเช้ากลางวันใช่ไหมคะ แต่เราอยากจะบอกว่าที่นี่เขามีตลาด เรียกว่าตลาดมืดแล้วกันเนาะเป็นตลาดมืดสำเพ็งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูกันค่ะ ว่าเขามีขายอะไรกันบ้าง ดึกๆแบบนี้ ก็ราคาขายถูกค่ะทุกคน เผลอๆบางทีถูกกว่าตอนกลางวันอีกนะ อันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆหลายๆคนที่ไม่เคยมาตลาดสำเพ็งในยามค่ำคืนมาเปิดโลกกันนะคะ เพราะว่าจริงๆตอนแรกที่เราก็ไม่รู้นะว่าสำเพ็งอ่ะมันมีตลาดมืดด้วย แต่บังเอิญอ่ะกลางวันเราเคยมาแล้ว มีป้าแม่ค้าเขาบอกว่ากลางคืนก็มีตลาดนะหนู เราก็เลยลองมาเดินดูค่ะทุกคน นี่ตรงนี้ก็กลางวันถ้าเป็นกลางวันนะคะเขาก็จะเปิดร้านกันทุกร้านเลยนะกลางวัน แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเปิดกันเฉพาะบางร้านนะคะ ในซอย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปฝั่งซอยนู้น ถ้าฝั่งอีกซอยตรงนู้นอ่ะเขาจะเปิดกันยาวเลยนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินทะลุไปถึงถนนมหาจักรเลยนะคะ ที่เขาเคยมีข่าวกันเมื่อหลายเดือนที่แล้วอะค่ะว่าที่เขามีแม่ค้าทะเลาะกันไม่รู้เพื่อนๆจำได้หรือเปล่า จนกระทั่ง เป็นเหตุหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะทำให้ถนนมหาจักรตรงนั้นอะ ถูกปิด สำหรับพวกการขายแผงลอยไปเลยค่ะ ซึ่งเราเคยทำคลิปก่อนที่เขาจะปิดไปแล้วทีหนึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเดินตลาดมืด แล้วก็มาดูกันว่าถนนมหาจักรที่เขาเคยทะเลาะกัน แล้วก็ถูกปิดแผงทางเท้าไปแล้วว่าสภาพตลาดตรงนั้นเขาเป็นกันยังไงบ้าง อันนี้ระหว่างที่เราเดินมาก็จะเป็นถนนสำเพ็งนะคะ คือขนาดเนี้ย มันเป็นเวลายังไม่เที่ยงคืนดี อย่างบางร้านเขาก็ยังไม่ได้เปิดนะคะอันนี้เขาก็เตรียมของมาวาง นี่คือเขาเพิ่งเปิดร้านกันนะคะ ทุกคน เพราะตอนนี้คือเขาจะเปิดเต็มที่นะคือประมาณเที่ยงคืนนะแล้วก็มีไปถึงเช้าตี 5ถึง6 โมงเช้าเลยค่ะ ก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะนอนไม่หลับมีที่เที่ยวนะคะที่นี่เราก็มาเที่ยวกันที่นี่ได้นี่จะเป็นถนนที่เริ่ม จะมีของขายกันเยอะแล้วก็คืออยู่ที่ซอยวานิช1นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวฝั่งนู้นน่ะ เขาจะขายกันทั้งแถวเลย แล้วก็ถนนเส้นนี้นะคะก็จะมีขายของไปตั้งแต่ซ้ายขวานี่ก็คือยาวไปเลยนะคะทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปซอยนี้นะคะ ซึ่งซอยนี้นะคะก็ ข้างทางเนี่ยก็คือจะมีของขายไปตลอดยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ และซอยนี้กลางวันเขาก็เปิดนะ ในช่วงของเช้ากลางวันซอยนี้ก็เปิดนะคะทุกคน ก็เรียกกันง่ายๆเลยว่าถ้าเป็น สำเพ็งซอยเนี้ย เรียกว่าเปิดกันทั้งวันค่ะ ก็คือเช้าใครจะมาเดินก็ได้กลางวันมาเดินก็ได้กลางคืนก็มาเดินได้นะคะทุกคนของเขาก็จะมีขาย ประมาณพวกของ gift shop แล้วก็จะเป็นขายในลักษณะของ ราคาส่งนะคะทุกคน เนี่ยค่ะของก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าค่ะเขาก็จะมารับไปขายต่อกันนะเพราะว่าของเขาก็จะขายถูกมากๆของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เนี่ยอย่างเงี้ยส่งเส้นละ10 บาทเองค่ะทุกคนนี่แบบเนี้ยเส้นละ10 บาทเอง เนี่ย บางคนเขาก็เอาไปขายต่อเส้น60-70เลยค่ะทุกคน ก็คือถ้าใครอยากจะมาหาอาชีพนะคะ ที่นี่ ก็เป็นแหล่งที่ให้ทุกคนน่ะ มาทำกำไรกันได้เยอะเลยอย่างพวก gift shop อะไรพวกเนี้ย เขาก็มาเอาที่นี่กันนะคะ ซึ่งถ้าช่วงกลางวันหรือเช้าอ่ะใครไม่ว่างอ่ะ ก็มากลางคืนได้ค่ะนี่เขาเปิดกันยันทั้งวันทั้งคืนยันเช้าเลยค่ะที่นี่ นี่เนี่ยค่ะอย่างนี่อย่างกิ๊บตัวนี้นี่นี่นี่อย่างนี้น่ารัก
ทำได้ดูได้ค่ะโล120ค่ะ
นี่อย่างเงี้ยเอามาติด ผม อันนี้อันเท่าไหร่คะ
ชิ้นเดียว20ราคาส่ง18โล120ค่ะ
ชิ้นละ20
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าส่งเท่าไหร่นะคะ
18ค่ะ
18 10 ชิ้น
12ชิ้น120ค่ะ
อ๋อ12 ชิ้น120ถ้าชิ้นเดียว20 บาท อันนี้ก็กำลังฮิตเลยนะเหมือนเป็นเขาเรียกดอกลีลาปะ ค่ะนี่ก็ขายประมาณอะไรถ้าราคาปลีกก็20 บาทแต่ถ้าราคาส่งก็โหลละ120หรอ120นะคะทุกคนแล้วก็จะมีพวก gift shop นี่มีตู้เต่าบินด้วย อันนี้ก็จะเป็นโบผูกผมนะคะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาเดินเล่นตลาดสำเพ็ง เรียกว่าเป็นตลาดกลางคืนนะคะ ใครหลายคนอาจจะเคยมาแค่กลางวันเนาะแต่ตอนเนี้ย คือเขามีมานานแล้วนะที่เป็นตลาดกลางคืน
มันใช้ได้เหมือนกัน
เนี่ยค่ะ ของขายเขาก็จะมี เกือบทุกอย่างที่แบบเราสามารถเอาไปต่อยอดทำกำไรได้นะคะทุกคน วันนี้เราก็มาด้วยเจ้าออโต้3นะคะ ซึ่งก็เรียกว่าประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงเลยเพราะว่า จากที่เรามาจากบ้านเราจากลำลูกกาเลยนะคะทุกคนขับมาถึงนี่ก็ประมาณ40 กิโลได้นะประมาณ40กิโลแบตเตอรี่ของเราหมดไปที่ประมาณ 9% ก็ไม่ได้ขับช้าด้วยนะก็คือ ขับเร่งๆเหยียบๆเร่งๆนะไม่ได้แบบ ขับมาเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรล่ะเรียกโตเกียว นี่ นี่ก็เป็นพวกกล่องจุ่มนะคะทุกคน อันนี้เรียกว่ายังไม่ดึกมากนะคนก็ยังไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าประมาณสักตีหนึ่งตีสองนี่คือคนจะเดินเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกตุ๊กตา น่ารักน่ารัก อันนี้คืออะไรลำโพง อัดเสียงเหรอ
ก่อนได้นะคะไม่ฉันได้นะคะ
อ๋อ อัดเสียงตัวเองได้ค่ะเป็นลำโพงอัดเสียง อ๋อเป็นลำโพงอัดเสียงอันละ30 บาท4 อัน 100นี่ถ้าใครแบบ ขายของ แล้วก็ เอาไว้เปิดหน้าร้านเรียกลูกค้าอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ เราจะซื้อไปทำอะไรเดี๋ยวนึกก่อนไม่เป็นไรถ้าเราสนใจเดี๋ยวเราย้อนกลับมาซื้อได้เพราะไงเดี๋ยวเราก็ต้องเดินกลับทางนี้ละค่ะ ก็ เดี๋ยวด้านหน้านี้นะเราก็จะไปเดินถึงถนนมหาจักรนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเคสมือถือนะคะทุกคน นี่อันละ100 iPhone อันนี้ก็จะเป็นพัดลมจิ๋วค่ะเอาไว้ร้อนๆอันนี้เป็นอะไรเป็นเล็บนะคะเล็บปลอม เดี๋ยวด้านหน้าที่เราจะไปนะคะ ก็จะเป็นถนนมหาจักรนะคะ ตัวนี้นะคะที่เขาบอกว่าเมื่อวันหลังจากวันที่1 เมษายนนี้เขาจะยกเลิกแผงลอยกันค่ะ นี่ดันดันสภาพของถนนมหาจักรนะคะ โอ้โล่งเลยค่ะทุกคนปกตินะ ตรงนี้ที่เราเคยมาเดินอะ เนี่ยอย่างปกติตรงนี้นะ ที่เราเคยมาเดินอะ ที่เห็นเพื่อนๆเห็นโล่งๆเนี่ยตรงนี้ปกติเขาจะมีร้านค้าวางขายของแบบยาวไปถึงตรงนู้นเลย แต่หลังจากที่เป็นข่าวเมื่อคราวก่อนที่รู้สึกพ่อค้าไอ้แม่ค้าเขาจะทะเลาะกัน แต่เราก็ไม่รู้เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่านะ หรือว่าทางกทมเขาตั้งใจจะจัดระเบียบอยู่แล้วเราก็ไม่รู้นะ ก็เลยทำให้ตั้งแต่หลัง1 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยก็คือจะไม่มีการวางแผงลอยแบบนี้เลย ซึ่งเมื่อก่อนถ้าใครเคยมาเดินที่ตลาดสำเพ็งตรงเนี้ยถนนมหาจักรตรงเนี้ยปกติอ่ะ จะมีของขายแบบแน่นเลย แล้วก็เหลือถนนให้เราเดินเนี่ยแค่ช่องเดียวตรงนี้นะคะ แต่ว่าเนี่ยร้านค้าที่เขายังเป็น อยู่บนตึกแถวอย่างนี้ก็ยังสามารถตั้งขายของกันได้อยู่ อันนี้ร้านเขาไม่ได้ปิดนะ เพราะว่าที่เรามาเดินเนี่ยมันยังกำลังจะเที่ยงคืนเขากำลังจะเปิดร้านกันนะคะ ทุกคน วันนี้เรามาเดินไวไป แต่ถ้าเรามาสักประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยเขาก็จะเปิดร้านกันหมดนะคะ นี่ก็ดูเรียบร้อยขึ้นนะ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเสน่ห์คนละแบบนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะตั้งแผงลอยข้างล่างได้ มันก็เป็นเสน่ห์แบบ อารมณ์เหมือนขายของแบบแน่นๆนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ก็เป็นแนวสไตล์แบบเดินสบายๆค่ะ ดูเคลียร์ๆโล่งๆ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็แนวแบบขายกันแบบแน่นๆนะคะทุกคน นี่ อันนี้เราก็ จะเดินมาสุดทางของวัดมหาจักรนะคะ นี่ ประมาณนี้ นี้เราก็จะเดินกลับไปด้านหลัง ที่ นี่ค่ะ อันนี้เราก็พาทุกคนมาเดินหลังจากที่ถนนเส้นนี้ โดนยกเลิกแผงลอยนะคะ แต่ว่า ตามตึกแถวด้านข้างเนี่ยเขาก็ยังสามารถขายของกันได้ปกตินะคะ ถ้าใครอยากจะมาเดินเล่นเที่ยวสำเพ็งที่นี่เขาก็ยังมีค่ะของขายกันแน่นเหมือนเดิมนะคะ แต่แค่ว่าถนนเส้นนี้แต่ก่อนที่แผงลอยเขาจะตั้งตรงแผงลอยได้เนี่ย แค่ไม่มีแล้วเท่านั้นเอง ขณะนี้ที่เรามาเนี่ยเขายังเปิดกันไม่หมดนะคะทุกคน ก็คือถ้าใครอยากมาเจอแบบสภาพแบบเปิดแล้วทุกร้านก็ต้องมาสักประมาณตีหนึ่งตีสองนะคะ แล้วเขาก็จะเปิดไปถึงเช้ายันถึงตีห้าเลยนะคะทุกคน นี่วันนี้เราก็พาทุกคนมาเดินที่ ถนนมหาจักรแล้วนะคะหลังวันที่1 เมษายนว่าหลังจากที่เขายกเลิกแผงลอยแล้วอะสภาพมันเป็นยังไงนี่สภาพเป็นแบบนี้เลยก็ดูเรียบร้อยดีนะคะทุกคน ด้านหน้าก็ จะเป็นตึกแถวที่เมื่อหลายเดือนก่อนเขามีเรื่องทะเลาะกัน เรื่อง ที่ขายของเนี่ยแหละค่ะ นี่ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปในซอยนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอย อีกหนึ่งที่เดินทะลุมาจากเช่นถนนสำเพ็งถ้าใครมาเดินตอนกลางวันมันก็จะเดินทะลุผ่านมาแบบยาวๆอย่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็กลางวันเขาก็มีขายเหมือนกัน เขาเรียกขายกันทั้งวันทั้งคืนนะคะทุกคน เนี่ยใครว่างสะดวกเวลาไหนก็มาได้นะคะ ใครสะดวกกลางวันก็มากลางวันนะคะใครสะดวกมากลางคืนก็มาได้กลางคืนเรียกว่าเปิดกันทั้งวันทั้งคืนค่ะ วันนี้ก็มาพาเพื่อนๆเดินดูตลาด หลังเที่ยงคืนของสำเพ็งนะคะ นี่ กระเป๋าตุ๊กตาก็มีนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นพวก พวงกุญแจตุ๊กตาค่ะ แล้วก็ นี่ของขายเยอะแยะมากมาย
เห็นนะครับระวังเท้านะครับ
Belok kemana? Belok kanan itu. Ini kan ada jalan besar ya.
อันนี้ก็จะเป็น gift shop นะคะ อันนี้ก็ จะมาเดิน สุดถนนถึงตรงนี้นะคะทุกคน อันนี้พอใกล้จะสุดถนนแล้วก็เริ่ม ร้านค้ายังไม่เปิดอาจจะ เปิดดึกๆก็ได้นะคะตรงนี้ อันนี้ก็มีรองเท้า แบบสูงๆ เดินไปสุดก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นสุดถนนใหญ่แล้วนะคะถ้าเราเดินมาจาก ตรงสำเพ็งนะคะ นี่ โอ้ปลาตั้งโกน่ากินจัง อันนี้ก็ จะเป็นสุดถนนนะคะ ซอยวานิช นี่มีร้านปลาต้องโกด้วยค่ะทุกคน ขณะนี้ที่เรามาเดินก็เป็นประมาณตอนเที่ยงคืนนะคะ ร้านเขาก็อาจจะยังเปิดกันไม่แน่นนะคะ ค่ะอันนี้เราก็เดินออกมาจากถนนสำเพ็งเมื่อกี้นี้แล้วเราก็มาเดินสู่ถนนมหาจักรนะคะทุกคนก็ถนนเส้นนี้นะก็คือ อย่างที่บอก เมื่อหลังเดือน หลังที่เนอะเป็นหลังเดือนเมษาตรงนี้เขาจะมีของขายตามข้างถนนเนี่ยยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะทุกคนแต่หลังจากวันที่1เมษายนเนี่ยก็คือกทมเขาก็ได้มีการยกเลิกขายบนทางเท้านะคะและแต่ว่าตามบนที่เป็นห้องแถวเงี้ยก็ยังสามารถขายได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้คือเรามาประมาณเที่ยงคืนร้านค้าเขาอาจจะยังเปิดกันไม่หมดนะคะทุกคนแต่สักประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยเขาก็จะเปิดกันเต็มเลยค่ะ ก็เราก็ว่าเดินสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันก็จะของขายมันจะแน่นกว่านี้ค่ะทุกคน ค่ะวันนี้เราก็พาทุกคนนะคะมาอัปเดตตลาดสำเพ็งนะคะที่ว่าหลังวันที่1ทางกทมเนี่ยเขาได้มีการยกเลิกขายแผงลอยตรงถนนเส้นมหาจักรก็คือถนนเส้นนี้เลยเส้นที่เรากำลังเดินตรงนี้กันเลยอยู่นะคะทุกคนที่เขายกเลิกไปนะคะ ก็วันนี้เราพาทุกคนมาเดินแล้วนะจากคลิปที่แล้วที่เราบอกว่าเดี๋ยวหลัง1เมษาเราจะพาทุกคนมาเดิน ก็คือสภาพก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะทุกคน ของเขาก็ยังมีขายกันเหมือนเดิมนะคะ สรุป เนี่ยค่ะ รู้สึกจะเป็น ตึกแถวนี้แหละค่ะที่ว่าเขามีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องที่อะค่ะ ทางกทมเขาก็เลยจัดระเบียบใหม่ ก็เรียบร้อย กว่าเดิมนะคะ ถนนก็กว้างขึ้นเดินง่ายขึ้นนะคะ ทุกคน ด้านหน้านี้ก็จะเป็นถนนใหญ่แล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับตลาดสำเพ็งวันนี้ที่เราพาทุกคนมาเดินจะเป็นตอนเขาเรียกว่า สำเพ็งตลาดมืดแล้วกันเป็นเราพาทุกคนมาเดินช่วงตลาดสำเพ็งตลาดมืด ซึ่งในเช้ากลางวันเขาก็มีขายนะคะ แต่วันนี้เราพาทุกคนมาเดินช่วงตอนกลางคืน แล้วก็พาทุกคนมาเดินเส้นถนนมหาจักรที่กลางคืนเขาจะมีของขายกันเยอะเลยเมื่อสมัยก่อน แต่ตอนนี้ก็คือกทมได้ยกเลิกแผงลอยไปเฉยๆนะคะ แต่ว่าพวกที่ยังอยู่บนตึกเขาก็ยังมีของขายเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆก็ยังมาเดินเล่นเดินเที่ยวกันได้นะคะ ทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะ ก็คือพูดง่ายของเขาขายทั้งเช้าทั้งกลางวันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็อยากจะบอกว่าสำเพ็งก็แค่ปากซอยเราเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเรามากับเจ้าออโต้3ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าคันแรกของเรา วันนี้เรามาจากลำลูกกาจนถึงสำเพ็งใช้ประมาณ 40 กว่ากิโลนะคะ ทุกคนแบตเตอรี่เราหมดไปเพียง 9% เท่านั้นเองค่ะ ก็ยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องออยมี่พาลุยไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกับรถไฟฟ้า EV ของเราต่อติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย